ดูผ่านสมาร์ททีวีได้แล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยดูได้แบบว่าจอใหญ่มาก เต็มตาเต็มอารมณ์เลยทีเดียว วันนี้เท่าที่สาวสายสายตาไปดูนะคะ หลายๆคนมารอกันนานมากๆ แล้วในขอเสียงแฟนคลับของนักแสดงจากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บหน่อยได้ไหมคะ เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปรากฏกายแล้วเนี่ย น่าจะเสียงดังกว่านี้นะคะ พร้อมไหมคะที่จะเจอกับนักแสดงจากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บค่ะ คนแรกปรบมือต้อนรับนีน่าค่ะ นีน่ายานินนะคะ รับบทลูกจันทร์ค่ะ ว้าว ดูจากชุดก็คงจะทราบนะคะว่าแซ่บขนาดไหน ปรบมือดังๆให้กับโอเบค่ะ ว้าว ตามมาติดๆด้วยแซมพุทธิชัยค่ะ ปรบมือดังๆให้กับชาเลตวาชิตาค่ะ เสียงเกรียวกราวต้อนรับภูวินค่ะ โทนี่อาโทนี่ค่ะ กรีดร้องดังๆให้กับบาเบลสุชาดาค่ะ และนักแสดงนำบางส่วนนะคะจากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีนักแสดง Gen Y มากฝีมือด้วย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนุ่นจิรพันธ์และคุณบ๊อบนาทีค่ะ แม่มาจ้ะแม่มาจ้า นี่คือโฉมหน้าของนักแสดงค่ะซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บนะคะ มาทั้ง Gen Z มาทั้ง Gen Y เลยนะคะ ปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บค่ะ จริงๆแล้วเหมือนจะขาดหายไปหนึ่งท่านนะคะ น้องบูมสหรัฐนะคะเป็นแหลมสิงห์อยู่นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความแซ่บนะคะอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะเพราะว่า บอกเลยว่าวันนี้ในการพูดคุยเนี่ยมันมีความแซ่บเจืออยู่แหละแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถบอกได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะเบื้องหลังการทำงานนี่คือแซ่บแซ่บตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มถ่ายทำเลยด้วยซ้ำนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราต่อไปนะคะเชิญนักแสดงนะคะเชิญนั่งค่ะยืนคุยเดี๋ยวเราจะเมื่อยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ จัดระเบียบร่างกายกันสักนิดนึงนะคะ แต่นี่จะบอกให้ว่าในการพูดคุยในวันนี้นะคะมันไม่สามารถที่จะคุยได้อย่างออกรสเพราะว่าถ้ามีแต่เบื้องหน้าแล้วไม่มีเบื้องหลังเนี่ยมันไม่แซ่บค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตละครบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนคุณป้อนนิพนธ์ผิวเนนค่ะ ร่วมพูดคุยกับเรานะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับโปรดิวเซอร์และผู้ควบคุมการผลิตคุณปิงเกรียงไกรค่ะ สองผู้กำกับการแสดงวัยรุ่น Gen Z คุณตังและคุณเอิงค่ะ จากบริษัท5คูณ6 House นะคะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ นี่นักแสดงแน่นเวทีนี่ไม่ต้องบอกนะคะว่าคุณภาพจะคับจอขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะขออนุญาตนิดนึงนะคะวันนี้นอกจากท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บนเวทีแล้วนะคะยังมีนักแสดงที่มาร่วมงานกับเรานะคะที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีขอเสียงปรบมือให้กับบรรดานักแสดงที่ร่วมงานกับเราด้วยนะคะคุณเก่งวรินทร์ค่ะคุณตูเนลลี่นะคะคุณฟลุ๊กกาลอนค่ะคุณเบบี้โจสตาร์ คุณเปเปอร์ค่ะ มีคุณเนสตี้ด้วยนะคะแล้วก็คุณขนมจีนมิกซ์ฟรุตด้วยนะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยจริงๆนะเพราะว่านี่คือความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นทางหน้าจอช่องวัน 31 แล้วก็รวมไปถึงวันดีออริจินอลนะคะขออนุญาต ถามพี่ป้อนก่อนดีกว่า
ครับผม
พี่ป้อนค่ะ
ครับ
ทำไมพี่ป้อนถึงเลือกซีรีส์เรื่องนี้ให้มาอยู่ในแพลตฟอร์มทั้งช่องวันแล้วก็รวมไปถึง oneD Original คะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า oneD Original เนี่ย เราต้องการทำคอนเทนต์ไทยนะครับคอนเทนต์ไทยที่จะเดินทางได้ที่ มีความเป็นไทยและเป็น global ให้ได้นะครับเราทำก่อนหน้านี้เนี่ยทำแม่หยัววิชาการุญยฆาตแล้วก็ตอนนี้มี ไปเดอะซฟิลจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยควรจะอยู่ในล็อตแรก แต่เราใช้เวลานานมากครับ ประมาณ2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งเดี๋ยวจะให้คนที่ใช้กระบวนการในการตอบ
นะครับเดี๋ยวอธิบายครับว่าตอนแรกเอ๊ะปีเราปีครึ่งใช่ไหมแต่น้องๆก็บอกไม่ใช่พี่เรา2 ปีครึ่ง
นานกว่านั้นเหรอครับ
มากกว่านั้นครับประเด็นคือ เราคิดว่าพอเรามี epic เรามีดราม่าเรามี suspense แล้วเนี่ยเราต้องมีละครวัยรุ่นนะครับทีนี้เนี่ยวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่เหมือนกับวัยรุ่น อื่นๆเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับคนที่จะทำวัยรุ่นได้ดีเนี่ยก็คงต้องเป็นพี่มินนะครับทีมฮอร์โมนนะครับแต่ฮอร์โมนในวันนี้มันก็ไม่เหมือนฮอร์โมนในวันนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ใช้เวลา2
ใช่
ปีครึ่งเนี่ยเป็นเรื่อง ของการลงทุนเวลาและ research ว่าทำยังไงให้ character ของเด็กสมัยนี้เนี่ยเป็นยังไงสำหรับละครมันถึงจะเป็น taste แล้วก็เด็ก Gen Z ครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราทำละครวัยรุ่นเราต้องได้คนที่ทำวัยรุ่นได้ดีมีนักแสดงวัยรุ่นที่ดีมีผู้กำกับวัยรุ่น
ค่ะ
อายุยังน้อยอยู่เลยแล้วนักแสดงที่เป็น represent ตัวละครจริงๆมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่
ค่ะ
oneD Original
เลือก
ภูมิใจนำเสนอนะครับก็เลยอยู่ในแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะทีนี้พอตีวงแคบเข้ามามันก็จะไปสู่พี่ปิงละ
ครับ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าเรา <laughs> คือเราอะรู้จักวัยรุ่น
ครับ
นะฮอร์โมนดังมากคือใครแม้ว่าจะดูหรือไม่ดูดังดังแน่นอนแล้วมันทำให้เปิดโลกหลายๆอย่างแต่คราวนี้พอมันตีวงมาที่วัยรุ่นยุคนี้แล้วอะค่ะประเด็นที่เราจับแล้วมาลงใน TASTE เนี่ยมันคืออะไรที่พี่ปิงสนใจอะค่ะ
อ๋อจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากวันที่โควิดมันคลายแล้วสยามมันเปิดนะครับ
สยามจ้ะ
คือผมเดินไปสยามแล้วผมก็ใช้เวลาอยู่ตรงทางเดินตรงกลาง
แหล่งรวมวัยรุ่น
แล้วเราพบว่าเฮ้ยมันความรู้สึกมันต่างกับตอนที่เราทำฮอร์โมนไปแล้วเหมือนกันนะเราเห็นกิจกรรมส่วนตัวชีวิตของเขาการตั้งโทรศัพท์มือถือแล้วทำถ่ายนู่นถ่ายนี่
อยู่ในโลกของเขา
อะไรกันมันเหมือนชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วครับแล้ววันนั้นที่ผมอายุประมาณ20ปลายๆแล้วทำฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นเด็กวัยรุ่นแบบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอเรามาเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำซีรีส์วัยรุ่นนานแล้วเนาะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นลองทำมันอีกสักรอบหนึ่งไหมแต่ว่าใช้วิธีการผมใช้คำว่าหัวใจเดียวกับฮอร์โมนก็ได้ครับคือ
ค่ะ
เราทำเหมือนเรา อยากเข้าใจเขา
อืม
เราอยากลงไปดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เลยคิดว่าแต่วันนี้เราก็จะ40อยู่แล้วครับเรา
อืม
ค่ะ
คงทำเองไม่ได้มั้ง
เอาเหรอ
เอ้ย
นึกว่า30แล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ก็พูดไป <laughs> มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้างั้นเราอาจจะต้องส่งไม้ต่อหาผู้กำกับที่อยู่ในวันที่วันนั้นทำฮอร์โมนอายุเท่าผมนะฮะ
ก็เลยไปลงตัวที่สองท่านนี้
ใช่ก็เลยมาเจอเนี่ยครับก็พยายามหาผู้กำกับใน generation นี้ครับก็เนี่ยครับไป เจอสองคนนี้มาครับ
ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้พี่ต่างพี่เอิงได้พูดนะพี่ปิงบอกจุดเด่นและความน่าสนใจของสองท่านนี้หน่อยได้ไหมคะที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่ปิง
โอเคได้ครับจริงๆทั้งสองคนเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอมาก่อนครับมิวสิกวิดีโอ2ตัวของเขารวมกันทั้งสองคนรวมกันน่าจะประมาณเป็นพันล้านวิวได้ละมั้ง
ว้าว
ปรบมือเลยค่ะ
เขาทำงานกันมาเยอะมากนะครับ
คนคุณภาพค่ะ
คือถึงจะบอกว่าอายุน้อยแต่ว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการกำกับแหละแต่ว่ายังไม่เคยทำซีรีส์มาก่อนทั้งคู่
อืม
แล้วก็เราพบว่าทั้งสองคนมีส่วนเติมเต็มกัน
ค่ะ
มีส่วนทั้งด้าน visual ด้านภาพที่เราไม่มี
ค่ะ
แล้วก็ด้านของการเล่าเรื่องเล่า story ทำความเข้าใจตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับต่างกับเอิงเขาก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราพบว่าในวันที่เราอายุเท่านั้นนะครับเราเองก็ยังต้องมี co-director ช่วยเพราะว่าซีรีส์หนึ่งเรื่องมันเยอะมากครับเนื้อเรื่องมันเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้างั้นให้เขาทำกันสองคนแล้วกัน
ค่ะ
tag team กันทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปชวนมาครับ
ค่ะ ค่ะโทษนะคะ process ที่พี่ป้อนบอกว่า2 ปีกว่านี่คือไป stuck อยู่ที่2คนนี้ป่ะคะ
ไม่ต้องบอกว่าเขา research
ใช่ไงเขา research เขาใช้เวลา
เขาใช้เวลา
research
ซึ่งดีมาก
ใช่ไหม
เฮ้ย
ดีมาก
เขียน research เยอะและเขียนบทเยอะ
Research เยอะจริง research เยอะจริงครับ
นะ
อยากให้เล่าเพราะว่าจริงๆอ่ะพอตั้งแต่ที่ทราบเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดตัวว่าจะมีซีรีส์เรื่องนี้ แล้วทุกคนบอกมาด้วยความภาคภูมิใจว่าเรา research นะแล้วทุกๆตัวละครเนี่ยมันมีชีวิตนะ เล่าให้ฟังถึงกระบวนการนี้ที่น่าสนใจหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ครับจริงๆก็ตั้งแต่เริ่มเปิดโปรเจกต์มาเนี่ยจริงๆก็พวกผมสองคนก็เอาตัวไปคลุกกับวัยรุ่นจริงๆในพื้นที่จริงๆทั้งพื้นที่ออนไลน์แล้วก็พื้นที่ physical ด้วยอะไร
มันคิดดีไม่ได้เพราะพี่ต่างบอกว่าเอาตัวเองไปคลุกและยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ใช่คือคลุกเนี่ยคือคลุกจริงๆนะคลุกแบบไปหมดไปไหนไปหมด
คลุกยังไง
อ่ะก็จริงๆจริงๆช่วงที่เรา develop ตัวทีมเมนกันเนี่ย ที่ที่เราไปอยู่กันบ่อยที่สุดเลยก็คือสยามครับคือแบบว่าไอ้ร้านกาแฟอะไรเงี้ยไป
อืม
ดูพฤติกรรมเด็กไปดูแบบไปพูดคุยไปทำความรู้จักหรือแบบว่าเฮ้ยในขอดูหน่อย feed you เป็นยังไงอะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าความสนใจ
ยากเหมือนกันในยุคที่มิจฉาชีพก็กำลังแพร่ระบาดเนาะ
ดูอะไรดู
ไม่ก็
ไปถามเขาดูอะไรถาม
แต่ก็อยากรู้ว่าพฤติกรรมการใช้โซเชียลหรือพฤติกรรมเขาจริงๆมันเป็นยังไง
อ๋อพฤติกรรมใช้โซเชียล
แต่ว่าคือถามว่าจริงๆต่างก็รู้สึกว่าต่างอะไม่ได้หลุดจากความเป็นวัยรุ่นไปไกลมาก
ก็ยังวัยเดียวกับเราไม่ได้ห่างไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณลุงต่อไม่ติดไม่ใช่
ใช่
พี่เอ๋ยไง
ซึ่งมันได้ประโยชน์นะครับ <laughs> ว่ามันได้ประโยชน์จริงคือเราเห็นเลยว่า
ค่ะ
struggle ของเด็กวัยรุ่นยุคนี้มันต่างจากอย่างน้อย gen ผมอะ ก็ต่างมากๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมคิดว่า gen ขึ้นไปยิ่งต่างมากๆเลย
ค่ะ
หลักๆคือโซเชียลมีเดียครับคือผมว่าผลพวงมันมาจากโควิดด้วยแหละคือ
อืม อืม
พอมันมีโควิดโซเชียลมีเดียมันเลยมีบทบาทในการใช้ชีวิตของเด็กแต่ละคนมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเราก็จะเห็นคนได้มากขึ้น รู้จักคนมากขึ้นเพราะงั้นครับ การแข่งขันมันเลยมากขึ้นไปตาม
อืม
ลองนึกภาพง่ายๆดูอะครับ ปกติเวลาเราอยากได้ทุนไปเข้ามหาลัยเนี่ยใช่ไหมเราแค่ต้องเรียนเก่งที่สุดในระดับชั้นนั้นอะ400 500 คน แล้วเราจะได้ทุนคือแค่นี้แม่งก็ยากมากแล้วอะแต่ตอนนี้ครับกลับกลายเป็นว่าเราต้องแข่งกับคนในโลกโซเชียลมีเดียด้วยอะซึ่งเราจะเห็นคนมากมายที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุที่10หรือแม้แต่คนที่แบบอุ๊ยมียอด follow มากมายอะไรเงี้ยเพราะงั้นความเก่งอะมันเลยไม่ใช่อย่างเดียวอีกต่อไปแล้วครับ คือมันต้องพิเศษด้วย มันเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้เลยครับว่าเราอยากจะทำความเข้าใจเราอยากจะรู้แหละว่า ถ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยากมีชีวิตที่ดีบ้างอ่ะเขาจะต้องทำอะไรบ้าง หรือเขาจะต้องแลกกับอะไรบ้าง
อุ้ยซึ่งก่อนที่จะไปคุยกับแต่ละตัวละครน้องขออนุญาต
ถามผู้กำกับทั้งสองท่านเลยว่า น้องๆแต่ละคนเนี่ยเขามีส่วนในการมาร่วมสร้างสรรค์แต่ละตัวละครแต่ละ character เยอะมากขนาดไหนคะ
ใช่ครับ คือ ต้องบอกว่าพอเราอยากได้เรื่องที่มันเป็นเด็ก gen แซบแล้วเราก็เลยอยากได้เด็กที่สามารถ represent ความเป็นเด็กวัยรุ่นยุคนี้ได้จริงๆอะครับ ก็เลยเป็นน้องๆทั้ง 8 คนนี้แหละ ซึ่งด้าน part หนึ่งอะครับ พวกเราเองอะครับ เราเองก็อยากที่จะเขียน พอเราเริ่ม develop ตัวบทตัว character มาแล้วอะครับเราก็ลองเอามาคุยกับน้องๆ
ค่ะ
เราอยากได้ความเห็นแล้วว่าในตัวละครพวกเนี้ยถ้าเป็นน้องๆน้องจะทำแบบนี้กันไหมหรือว่าน้องๆจะเชื่อหรือจะทำแบบไหนกันอะไรเงี้ยซึ่งหลักๆแล้วเรารู้สึกว่าธรรมชาติของน้องๆเองอะมันก็มีความพิเศษอยู่แล้ว แล้วพอมันเอามา merge กับตัวละครนะครับผมเลยรู้สึกว่ามันได้เป็นรสชาติอะไรใหม่ ๆ กับอีก part หนึ่งด้วยอะเราก็อยาก challenge กับน้องๆด้วย คือเรายังคง origin ของตัวละครเราเองที่เราอยากจะเล่าอะครับเหมือน
ค่ะ
เรียกได้ว่าเราอยากจะพลิกบทบาทของทุกคนด้วยอะเหมือนปกติแล้วอะอย่างสมมติมาเบลใช่ไหมเราก็จะเห็นเขาเป็นแบบมาเบลพิกซี่ที่แบบไป perform แล้วก็แบบโหดูแบบมั่นใจดู
ติ๊กติ๊กเซ็กซี่ป่ะ
charisma อะไรเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยทุกคนจะได้เห็นมาเบลในแบบเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่แบบดูแบบไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองมากอยากได้อยากมีแบบคนอื่นอะหรือแม้แต่ภูวินอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเขาเป็นหนุ่ม
อืม
soft ๆดูนุ่มนิ่มเป็นน้องผู้ของทุกคนที่ดูน่ารักอ่ะแต่ว่า อันเนี้ยทุกคนจะได้เห็น dark side ได้เห็นความน่ากลัวของตัวละครดีเซล เออซึ่งแต่ปรากฏว่าทุกคนอ่ะทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ แล้วเราแบบก็เชื่อว่าทุกคนน้องๆอะเป็นตัวละครนี้จริง ๆ
ก่อนที่จะคุยกับน้องๆนักแสดงน้องบอกทุกท่านก่อนว่าอุ้มแอบไปฟังบทสัมภาษณ์มาแล้วน้องๆนิยามว่าการทำงาน ในเรื่องนี้ในฐานะของนักแสดงมันเหมือนมาแข่งโอลิมปิกกันอะ แล้วมันเป็นโอลิมปิกทางการแสดงที่มันมันมากอะให้แต่ละคนอะบอกถึงความแซ่บของแต่ละตัวละครดีกว่าคุณมาเบลคะ
ค่ะ
แบมบี้ยังไงแซ่บยังไงคะ
จ๋า แซบค่ะแซบในความคิดแล้วกันค่ะ เพราะว่าแบมบี้คิดอะไรแล้วทำเลยค่ะ ไม่มีการไต่ตองเลยค่ะ
ใช่ค่ะเห็นตัวอย่างก็คือโอ้ทำเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะความแซ่บ
ประมาณ ค่ะมันอย่างนี้ก่อนนะทุกคนคือไม่อยากจะบอกว่าพูดได้แค่นี้เดี๋ยวไปดูเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเล่าไปเผยไปนิดนึงน่ะมันจะ spoil ขึ้นมาทันทีก็เลยจะขออนุญาตให้แต่ละคนได้รับผิดชอบในเรื่อง character ความแซ่บสั้นๆเท่าที่จะสามารถที่จะบอกได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะต่อเลยค่ะโทนี่คะโทนี่ยิ้มกริ่มนะคะแปลกๆนะคะ
แอบตื่นเต้นฮะตื่นเต้น
ไม่ต้องแอบ <laughs> นึกออกวันนี้ความแซ่บยังไงคะสำหรับตัวละครเพียวที่รับผิดชอบ
เพียวชอบกินส้มตำอะ
ก็เลยซีซ่าเหรอ ชอบกินส้มตำกับใครเหรอ่
ไม จริงๆไอความแซ่บคือความการตัดสินใจของเพียวในเรื่องที่ผมว่าแซ่บว่ามันจะเลือกอะไรในชีวิตของมันครับ
แอบเห็นเคมีเคใจ ในหลายๆมิติเหมือนกันเนาะทั้งกับอาเบลด้วยแล้วก็ใครนะ ใครนะ <laughs> อ่ะลำดับต่อไปน้องดรีมน้องดรีมน้องดรีมยังไงซิความแซ่บของเรา
ค่ะเดี๋ยวอุ้ยเสียงดังจังโทษค่ะทุกคน เดี๋ยวเป็นแซ่บทางด้าน ความมั่นคงความยุติธรรมแซ่บทางด้านการตัดสินใจค่ะ นั่นคือความแซ่บของหนูค่ะ
ไม่รู้สึกนะ หนูเขินอะไรอะหนูเขินอะไรอะลูก
เพราะปกติหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูเรียกคนเยอะมาก
หนูไม่เคยออกสื่อนะเอ็นดูหนูเนาะ
ไม่ค่อยออกสื่อค่ะ
ค่ะกดเอ็นดูชาเลตด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ภูวิน
ครับผม
เมื่อกี้พุ่มกับบอกแล้วว่าดึงความเป็น dark side ออกมาเรื่องนี้เราแซ่บยังไงครับ
ถ้าแซบขอใช้คำนี้แล้วกันแซบในความเป็นชายแล้วกันคือตัวละครดีเซลจะมีความแบบ toxic masculinity สูงมากๆคือ ก็อยากจะให้ทุกคนดูกันว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าโอเค ผมว่าทุกคนเห็นด้วยแหละว่าคำว่า toxic masculinity มันก็ไม่ดีแหละแต่ว่าที่มาที่ไปของมันมันคืออะไรยังไงนี่ก็ต้องลองติดตามกันดู
ซึ่งสาแก่ใจแน่นอน
แล้วแต่คนดูครับ
<laughs> เดี๋ยวฝากให้คะแนนด้วยนะคะว่าจะเดือดไปเท่าไหร่พอเดือดเสร็จปั๊บต้องมีคนนี้มาช่วยดับร้อนคุณน้ำแข็งพี่แซมค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ของน้ำแข็งนะครับ ความแซ่บของตัวละครนี้ก็คือ จริงๆ น้ำแข็งไม่ได้เป็นคนแซ่บแต่ว่าสังคมทำให้แซ่บครับ
โอ้ยมันน่าค้นหา
มันจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับผม
นี่ ตอนแซมตอบอ่ะพุ่งกับการแสดงเหมือนโค้ชข้างสนามอ่ะแล้วนางทำแต้มได้อ่ะแบบ <laughs> อ่ะโอเบล่ะโอเบโอเบนี่คือจริงๆอยู่เฉยๆก็คือรู้เลยว่าแซ่บ
ครับ เออก็ไม่ขนาดนั้นขนาดนั้นก็ถ้าภูวินเขาแซบความเป็นชายไปแล้วก็เราก็แซบความเป็น LGBT ละกัน
นี่
แค่นี้ใช่ครับ
คือพอจะบอกอะไรให้กับแฟนๆที่เขาได้ดูตัวอย่างแล้วเขามีความรู้สึกว่าฉันอยากจะค้นหาตัวละครนี้จังเลยอะโตเกียว
อยากให้มาค้นหาเหมือนกันครับต้องรอชม
นี่ เวลาฉันบอกแล้วว่าพูดอะไรเยอะไม่ได้แต่พอเยอะวันนี้เดียวมันแซ่บขอให้เปิดพื้นที่ให้กับนินน่านะคะเพราะคนนี้นี่ตั้งแต่ EP 1นี้รับรองคุณจะต้องซูดปากแน่นอนนินน่าคะแซ่บยังไงคะตัวละครลูกจันทร์
ค่ะ ลูกจันทร์นะคะ คืออยากจะให้ทุกคนดูก่อนว่าอย่างลุควันเนี้ยก็คือ inspire มาจากลูกจันทร์ ทุกคนรอดูว่าขนาดเนี้ย มัน อันนี้คือแค่เสี้ยวเดียวนะคะ ต้องไปดูในซีรีส์ว่าลูกจันทร์จะขนาดไหนค่ะ
เป็นครั้งแรกในการ present character ด้วยการให้ดูแผ่นหลังนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจินตนาการเอาเองนะคะว่าในซีรีส์จะได้เห็นอะไรนะคะแต่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์ของเด็ก Gen Z ซึ่งอยากจะบอกว่ามันจะมีอีกหนึ่ง generation เคอะเขินเหมือนกันเอาจริงๆก็เลย gen เดียวกับอุ้มนี่แหละ คุณนุ่นกับคุณบ๊อบ แต่ว่าการมาร่วมงานเรื่องนี้มันเป็นการเปิดโลกและเปิด energy ให้กับเรามากๆเลยใช่ไหมคะ บอกนิดนึงก่อน พี่บ๊อบนี่ไม่ได้เล่นผลไม่มีซีรีส์ไม่มีผลงานละครมานานเท่าไหร่แล้วนะคะพี่
ก็ไม่นานมากนะครับ
ค่ะ
น่าจะเท่ากับวัยน้องๆ <laughs> ประมาณสัก20 ปี
โอ้ my god ทำไมถึงรับเล่นล่ะคะ
ก็พี่ปิงบอกว่าอยากให้บ๊อบมารับบทนี้แล้วบอกว่า นึกถึงบ๊อบขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
ผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยพี่ปิงนึกถึงสงสัยมันเป็นละครวัยรุ่นเหมาะกับเรามาก ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับรู้สึกว่าอยากเข้ามาลองดูแล้วก็พออ่านบทไป
ค่ะ ค่ะ
โทรกลับไปบอกพี่ปิงครับห้ามเปลี่ยนใจนะ
มันสนุกใช่ไหมคะ
<laughs> รับเลยสนุกดีครับ
มันแซ่บมันแซ่บคุณนุ่นล่ะคะ
ค่ะ
ได้ปลุกพลัง energy ของเราขนาดไหนคะซีรีส์เรื่องนี้
อยากให้ไม่นั่งตรงนี้จังเลยน้องทุกคนหันมามองหมดเลยค่ะ
พลังมันปะทะ
พลังมันปะทะค่ะ เมานิดนึงขอเมา ไม่เคยคือนุ่นทำงานกับเด็กเด็กมหาวิทยาลัยอยู่แล้วเราครั้งนี้มาเจอกับน้องๆอะค่ะเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เนี่ยคือพลังของคนรุ่นใหม่จริงๆเขาเป็นมนุษย์ที่กล้า
อืม
หมายถึงกล้าที่จะพูด
ดี
กล้าที่จะคิดกล้าที่สำคัญที่สุดที่นุ่นแบบชอบมากคือกล้าที่จะไม่เห็นด้วยและกล้าพูด
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเป็นรุ่นนุ่นเองอะเราจะรู้สึกว่าบางอย่างที่ผู้ใหญ่พูดอะไม่เห็นด้วยนะแต่ก็คือแบบ มีทางเลือกคือเงียบแล้วก็ทำตาม หรือบางทีก็เอาเฉียเอ้ยแม่งเอ้ยอะไรข้างหลังบ้านก็ว่ากันไป แต่ว่าเด็กตอนเนี้ยที่เรารู้สึกคือ มันไม่ใช่ความก้าวร้าว แต่มันคือพลังของความคิดที่เขาเห็นต่าง
ค่ะ
แล้วเขาถ่ายทอดออกมาจนเรารู้สึกว่า เออ นั้นเรายอมเพราะว่ามันใสแล้วมันบริสุทธิ์จริง
ค่ะ
ๆ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่พลังเหมือนที่เราคุ้นเคย เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่นุ่นว่านุ่นได้จากเรื่องนี้มันปลุกไฟ คือคุณดวงตะวันอาจจะไม่แซบแต่เล่นจบแล้วแซบเลย
นี่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปรอดูนะคะว่าแซ่บเบอร์ไหนนะคะ แต่โทษนะ ตั้งแต่ที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าขาดนักแสดงไปหนึ่งท่าน ซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เพราะตั้งแต่เห็นภาพตัวอย่างก็คือทำไมมันมีช็อตที่อยู่ใกล้มาเบลใกล้มากจนคนทั้งประเทศรู้สึกว่า บูมได้ใช้แต้มชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว
บูมติดธุระค่ะวันนี้
มาสักหน่อยไหมล่ะคะชาเลตชักชวนมาสักนิดสักหน่อยไหมคะโทรหาหน่อยได้ไหมโทรหาให้หน่อยได้ไหม
อ่ะเนี้ยบูมคนเยอะมากนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอแนะนำตัวนะ ไป
ครับผม สวัสดีครับ ทุกคนที่นั่งอยู่นะครับ ผมชื่อบูมสหรัฐนะครับผม เล่นเป็นหม่องเมืองไทยครับ คือวันนี้ผมไม่ได้มาเป็นแรปเปอร์ แต่ผมมาเป็นนักเลงนะครับผม <laughs> ก็ถึงผมไม่ได้มาแต่ผมฝากใจไปแล้วกันครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆในซีรีส์ของผมด้วยนะครับ TASTE เด็กเจนแซ่บนะครับ ถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้ผมสีทอง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอีกรอบหนึ่งไป
อะอะไรอะไรอะไร
ก่อนเลยบูมบูมก่อนบูมก่อนเลย
ไม่
อ๋อครับผม ทุกคนอาจจะกำลังงงอยู่นะครับ ตอนนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมก็แนะนำตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ <laughs> ฝากซีรีส์ด้วยครับผมฝากหม่องเมืองไทยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ใกล้มาเวลมากคุณได้ใช้แต้มชีวิตคุณหมดหรือยังคะ
อ๋อ คือเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ พี่ชายผมตัดพี่ตัดน้องกับผมไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวถ้าซีรีส์ตอนนั้น on ไปเมื่อไหร่ผมค่อยมาแถลงการสำนึกผิดอีกทีหนึ่งฮะ
ขอบคุณมากค่ะนี่บูมสหรัฐรับบทเป็นหม่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากเอ็นดูบูมด้วยนะคะ เอ็นดูตั้งแต่วันแนะนำตัวแล้วค่ะ คือตอนนี้รับบทแหลมสิงห์อยู่ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยนะคะ 2499 อันธพาล The Musical ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เล่นถึง 29 มิถุนายนค่ะ เนียนโปรโมทไปอีกครั้งแม่ขออภัยด้วยนะคะ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ อยากจะให้พี่ๆที่เป็นทีมที่เป็น back อยู่ข้างหลังอะอุ้มว่าทุกคนได้เห็นแล้วแหละว่ามันแซ่บขนาดไหนและอยากจะให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นขนาดไหนอะค่ะ ฝากติดตามซีรีส์หน่อยขออนุญาต
อ๋อได้ครับ
พี่ปิงก็ได้ค่ะ
จริงๆเมื่อวานมีการมาลอง test กันดูครับ แล้วก็ดูผ่านจออีกทีหนึ่งแบบทุกอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว ตอนก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมั่นใจ ยอมรับว่าแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจวัยรุ่นจริงๆไหมนะเราแก่เกินกว่าจะเข้าใจหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พบว่าจริงๆพอเราปล่อยมือให้ตักกับเอิงเขาทำเต็มที่เขาได้ใส่ทุกอย่างที่แบบเหมือนชีวิตนี้มึงจะทำหนังเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อัดทุกอย่างเข้าไปเต็มที่มากอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเมื่อวานผมดูแล้วผมสบายใจขึ้นเยอะ
ค่ะ
เพราะว่ามันสมชื่อคำว่า TASTE เด็กเจนแซ่บแล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะ ได้แล้วแหละครับก็อยากให้คนดูทุกคนได้ดูอยากให้ลองดูครับว่ามันไม่ได้เป็นซีรีส์วัยรุ่นแบบที่ผมเรียกว่ามันไม่ได้เป็นซีรีส์วัยรุ่นเพื่อให้ซีรีส์วัยรุ่นดูเพื่อให้วัยรุ่นดูอย่างเดียวครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันกำลังพูดถึงวัยรุ่นแล้วก็พูดถึงสังคมที่กระทำต่อวัยรุ่นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่โตกว่านั้นหรือทุกคนที่มีส่วนร่วมในสังคมหรือทุกคนที่ได้ใกล้ชิดกับวัยรุ่นน่ะผมว่าดูได้หมดเลยแล้วมันทำให้เราเกิดคำถามครับว่าเราอยากให้สังคมเราเป็นแบบไหน
ค่ะ เราทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
ผมว่า ใช่ผมคิดว่ามันเต็มที่ที่เราที่สุดทำได้แล้วครับก็ฝากเวลา2
ค่ะ
ปีครึ่งที่ผ่านมาก็ บทกี่เวอร์ชั่นเราเขียนกันจนไม่มีเวอร์ชั่นแล้วครับตอนหลังคือเลิกเขียนเวอร์ชั่นไปแล้วเลยครับ มันเยอะมากจนแบบอ่ะเต็มที่แล้ว
มันบ่มมันเพาะมันคือนี่ถ้าเกิดไปแข่งกับไข่เค็มชัยยานี่ไข่เค็มชัยยาหมอกราบแล้วนะเพราะว่าดองนานเกินนะเกินจะเค็มนะ
ครับผม
ค่ะมาเบลคะเป็นตัวแทนฝั่งนักแสดงนิดนึงค่ะฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ปิงบอกเลยค่ะ พวกเราทั้งพี่ๆทีมงานแล้วก็พวกเรานักแสดงเต็มที่กันมากๆค่ะฝากด้วยค่ะ เป็นซีรีส์ที่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูนะคะ หวังว่าจะเข้าใจแต่ละเจนมากขึ้นค่ะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ฝากด้วยค่ะ ซีรีส์เด็กเจนแซบค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บค่ะ เอาล่ะวันนี้มีสื่อมวลชนมาด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ลุกขึ้นยืนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพพร้อมๆกันนะคะ เชิญเลยค่ะจัดคิวเลยนะคะ กล้องตั้งพร้อมเลยนะคะและในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งที่จะได้ดู EP 1 ก่อนใครในโลกล่านะคะก่อนที่ซีรีส์เรื่อง TASTE เด็กเจนแซ่บจะออกอากาศทางหน้าจอช่องวัน 31 วันพุธนี้ วันพุธที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะเป็นตอนแรกแต่คืนนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูกัน ครั้งแรกในโรงภาพยนตร์นะคะขอบคุณสถานที่วันนี้นะคะ One Bangkok Retail ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะเวลา 20:00 น.พุธที่ 25 มิถุนายนนี้จะเป็น EP แรกที่ออกอากาศนะคะ สามารถดูทางหน้าจอทีวีได้นะคะทางหน้าจอช่องวัน 31 นะคะ เวอร์ชัน uncut เวอร์ชัน uncut นะคะสามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน oneD นะคะ และในวันนี้นะคะคุณสามารถดู oneD ผ่านสมาร์ททีวีได้แล้วนะคะจอใหญ่เต็มตาเต็มอารมณ์ค่ะและดูแบบ smooth ลื่นปรื๊ดไม่มีสะดุดเลยนะคะเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิก oneD Premium ค่ะ วันนี้ใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์รอบพรีเมียร์ซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บนะคะ สามารถที่จะ เดินทางไปที่โรงภาพยนตร์วันอัลตราสกรีนชั้น 5 นะคะ กล้องหลักยกมืออยู่นะคะ ทุกท่านบนเวทีค่ะมองไปที่กล้องหลักนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์นะ 1 ทุ่มครึ่งนะคะโรงหนังเปิดนะคะ และเดี๋ยวจะเริ่มฉายพร้อมกันตอน2 ทุ่มนะคะ ซีรีส์ TASTE เด็ก Gen Z EP 1 นะคะฝากติดแฮชแท็กด้วยได้ไหมคะ #TASTE_premiere EP 1ตอนนี้นะคะรบกวนทุกท่านนะคะ ยกมือนะกล้องไหนกล้องหลักนะคะ อยากจะให้นักแสดงด้านบนเวทีมองนะคะ มีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ทุกท่านบนเวทีขา ก็ไม่แน่ใจว่ายิ้มแบบภาพนิ่งกับยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวมัน แตกต่างกันยังไง ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะซีรีส์ TASTE เด็ก Gen Z นะคะ เรียบร้อยไหมคะ ประชาสัมพันธ์นักข่าวทุกท่านเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ป้อนพี่ปิง พี่ตังพี่เอิงมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะสำหรับนักแสดงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่เอิงขอบคุณพี่ตังขอบคุณพี่ปิงค่ะ ขอบคุณพี่ป้อนค่ะ ซีรีส์ TASTE เด็ก Gen Z นะทุกท่านค่ะพุธพฤหัสบดี 2 ทุ่มครึ่ง